คุณผู้ชมคุณศักดิ์คุณครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังลงเรือไปกับชาวบ้านในอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ครับโดยวันนี้ครับผมจะไปดูวิถีชีวิตชาวบ้าน ช่วงนี้เขาตักแมงกะพรุนกันครับเดี๋ยวตามไปดูครับกว่าจะได้ตัวขึ้นมาเขาทำกันยังไงครับ วันนี้ผมกับบังซ้อแลชาวบ้านแหลมกรวดตำบลคลองขนานอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ ลงเรือออกไปยังอ่าวหินสูง ซึ่งอยู่ไม่ห่างไกลจากหมู่บ้านมากนัก ซึ่งจุดนี้แหละครับ เป็นจุดที่ชาวบ้านเขาตักแมงกะพรุนกันในช่วงนี้ครับ วิธีการตักแมงกะพรุน ชาวบ้านที่นี่จะอาศัยดูน้ำเป็นหลัก โดยเฉพาะช่วงน้ำนิ่งๆ แมงกะพรุนมักจะลอยตัวขึ้นมาให้เห็นได้อย่างชัดเจน อย่างเช่นลูกมือบังซ้อแล้คนนี้ จะยืนถือสวิงตักอยู่บนหัวเรือ คอยยืนมองหาแมงกะพรุนเป้าหมายของเราครับ เมื่อเห็นตัวแล้ว ชาวบ้านเขาจะวิ่งเรือวนกลับมา ให้คนถือสวิงตัก รีบตักแมงกะพรุนทันทีครับ เพราะถ้าแมงกะพรุนเห็นเรือเราแล้ว มันจะรีบดำน้ำลงหนีทันทีครับ แมงกะพรุนที่ชาวบ้านเขาจะเลือกตักกัน คือแมงกะพรุนลอดช่องครับ ส่วนเทคนิคการแก้พิษจากแมงกะพรุนชนิดนี้ ที่นี่เขาให้กินสับปะรดหรือน้ำมะพร้าวเข้าไปล้างพิษครับ
มันเป็นน้ำอยู่ครับบางทีน้ำก็เจ็ดแปดค่ำอะไรพวกนี้ก็ต้องออกไปหาแถวหินสูง ปากปากคลองของพี่น้องของเรศอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อต่อไปถึงนู่นเลย
ครับ
แล้วมันวิธีการตักมันยังไงพี่ เพราะว่าเห็นว่าต้องมีคนถือหางคนยืนอยู่หัวคนคอยดูอย่างงี้มันยังไงอะบัง
ครับ มันต้องถือท้ายคนหนึ่งแล้วก็คนคอยตักข้างหัวคนหนึ่งครับถ้าว่าไปตักคนเดียวมันก็ตักไม่ได้
อืม
มันเลี้ยวบางทีมันก็จมไปก่อนอะไรพวกนี้
อ๋อหมายถึงว่าแมงกะพรุนเนี่ยมันจะลอยอยู่
ครับ
พอมันเห็นเราไปใกล้ๆอ๋อมันจะต้องดำมันจะดำหนีเราเหรอ
มันจะดำหนีอยู่ครับนั่นแหละที่มัน
อ๋อ
เนี่ยน้ำอย่างนี้มันก็ผุดบ้างไม่ผุดบ้างน้ำมันเดินเร็ว
อ๋อช่วงนี้มันสิบสิบสองค่ำคือน้ำมันเดิน
มัน ครับมันมันก็ลงไปกบหินโคตรโคตรหินอยู่ข้างล่างอะครับ
อ๋อแต่ถ้าเป็นช่วงน้ำนิ่งๆน้ำตายเนี่ย
มันก็ผุดลอยขึ้นมาเยอะเลยครับเต็มไปหมดเลย
มันจะลอย อ๋อ เพราะเห็นว่าพอเราตักเนี่ยพอตักปุ๊บ แมงกะพรุนที่เนี่ยมันจะมีอยู่กี่กี่แบบกี่ชนิดนะบัง
มันมีอยู่สองสามชนิดครับแต่ว่าชนิดอื่นๆเขาไม่เอาครับเพราะว่ามันมันโดนแล้วก็เจ็บมาก
หมายถึงปวดแสบปวดร้อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่แล้วแมงกะพรุนนี่เขาเรียกแมงกะพรุนเลยครับ
ๆปวดร้อนอะไรครับ แมงกะพรุนลอดช่องครับ
อ๋ออันนี้เป็นตัวที่เราเอาไปขายแล้วไปกินกัน
เอาไปกินได้ครับ
อ๋อ ชาวบ้านที่นี่บอกว่าตั้งแต่เดือนธันวาคมจนถึงเดือนกุมภาพันธ์แมงกะพรุนลอดช่องจะว่ายเข้ามาจากทะเลนอก ถ้าสภาพอากาศร้อนหรือแดดจัดๆกระแสน้ำไม่ไหลมากนัก แมงกะพรุนจะลอยขึ้นมาให้เห็นตัวเป็นจำนวนมาก ชาวบ้านที่นี่เขาตักขายกันราคารับซื้อตัวละห้าบาทครับ ส่วนเมนูจากแมงกะพรุนวันนี้พี่หนาแม่ค้ารับซื้อแมงกะพรุนจากชาวบ้านแหลมกรวดจะแสดงฝีมือให้ผมได้ลองชิมครับ ขั้นตอนการทำแมงกะพรุนจนกว่าจะกินได้นั้นมีขั้นตอนเยอะแยะมากมายครับ แต่หลังจากเสร็จสิ้นขั้นตอนการแช่แมงกะพรุนแล้วเมนูแรกเป็นเมนูลวกจิ้มกินกับน้ำจิ้มถั่วครับ หลังจากล้างแมงกะพรุนจนสะอาดแล้วให้เอามาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำลวกในน้ำเดือดๆไม่ต้องนานนัก ตับน้ำจิ้มมีพริกสดกระเทียมถั่วลิสงน้ำมะนาวและน้ำตาลปี๊บอีกนิดหน่อย ส่วนอีกเมนูเป็นเมนูยำแมงกะพรุนครับวิธีการทำก็คล้ายๆกับยำที่เราเคยเห็นกันทั่วไปเพียงแต่การปรุงรสชาติจะต้องเผ็ดนำครับ
ตั้งไว้แปดชั่วโมงแล้วก็ใส่เกลือ ใส่เกลือแล้วพอแปดชั่วโมงใส่เกลือ สมมติว่าหนึ่งพันตัวใส่เกลือหนึ่งกระสอบอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ใส่สารส้มหนึ่งกระสอบ แล้วใส่โซดาห้ากิโล
อ๋อ
แล้วก็หมักไว้หนึ่งคืน
อืม
แล้วก็พอพอรุ่งขึ้นเช้ามาใช่ไหม ก็ย้ายมาอีกบ่อหนึ่ง
ครับ
บ่อสอง
อืม
บ่อสองโซดาใส่เท่าเดิม
อืม
แล้วก็สารส้มก็เท่าเดิม แต่ต้องเพิ่มเกลือไปอีกสี่กระสอบเป็นห้ากระสอบ
อ๋อ
จ้ะแล้วบ่อสองสองคืน
อ่าของ
แล้วก็ย้ายไปบ่อสามอีกหนึ่งคืน ใส่เกลืออย่างเดียว พอบ่อสามอยู่ได้สามวันก็เริ่มจะออกขายได้
อ๋อ
จ้ะ
นั่นก็เริ่มที่จะเอามาเอามาเริ่มเอามากินได้แล้วใช่ไหม
กินได้กินได้จ้ะ
พอเราพร้อมที่จะกินได้แล้ว
จ้ะ
วันนี้มันมีสองเมนูพี่หนาต้องเอามาทำอะไรยังไงบ้างเล่าให้ผมฟัง
จ้ะ เอาเอามาล้างให้จืดก่อน แล้วก็หั่นแล้วก็ล้างให้จืด แล้วก็เอามาลวก
ลวก
พอลวกแล้วเอาน้ำแข็งใส่ที่ไว้
เออเพราะอะไรมันเป็นเทคนิคเพราะอะไรยังไงพี่
มันจะได้กรอบ
อ๋อ
มันจะได้กรอบ
ลวกเสร็จแล้วก็เอาน้ำแข็งรอไว้แล้วก็ใส่
จ้ะ จ้ะจ้ะ
มันจะทำให้ตัวเนื้อกระพุนกรอบ
มันจะได้กรอบ จ้ะกรอบและกินอร่อย
อืม
จ้ะ
อันนั้นลวกแล้วผมเห็นมันมีน้ำน้ำน้ำจิ้มมันยังไงอะพี่
จ้ะ จ้ะ น้ำจิ้มถั่ว
ถ้ากินลวกจิ้มนี่ต้องกินกับน้ำจิ้มถั่วมันมีอะไรบ้างพี่ที่จะทำน้ำจิ้มถั่ว
จ้ะจ้ะ มีถั่วแล้วก็มีพริก
อืม
แล้วก็มีกระเทียม
เอาใส่แล้วตำกัน
และมะนาวแล้วก็ตำตำเลย
แค่นั้นเองสี่อย่าง
จ้ะจ้ะ
ไม่ต้องใส่เกลือน้ำปลาน้ำตาลอะไรไม่ต้องเลย
น้ำ น้ำปลาใส่แต่ว่าเกลือไม่ใส่ เพราะว่าตัวกระพุนมันจะเค็มอยู่แล้ว
อ๋อ จะมีปรุงด้วยน้ำปลานิดหน่อย
จ้ะ จ้ะ
อ๋อกับมะนาวแค่นั้น
จ้ะ
แล้วอีกเมนูอ่ะเมนูยำมันยังไงอ่ะ
เมนูยำก็ใส่ ผักชี แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็
หอมใหญ่
มะนาว
มะนาว
หอมใหญ่
เอ่อ
แล้วก็น้ำตาลปี๊บนิดหน่อย แล้วก็น้ำปลา
พี่หนาเล่าให้ผมฟังว่าปัจจุบันนี้แมงกะพรุนที่รับซื้อจากชาวบ้านจะส่งออกนอกเกือบจะทั้งหมด ส่วนที่เราเห็นแมงกะพรุนขายกันตามร้านก๋วยเตี๋ยวหรือตามร้านหมูย่างหรือเนื้อย่างทั่วไปจะเป็นส่วนของตีนแมงกะพรุนที่เราได้กินกันครับ ส่วนหัวของมันเขาจะส่งออกนอกทั้งหมดครับ
อร่อยอะอร่อยอะผมว่าอร่อย คุณผู้ชมครับ เมนูวันนี้นะจากแมงกะพรุน เป็นเมนูที่ไม่ธรรมดานะครับ ลวกจิ้มกินกับน้ำพริกถั่ว กับ ยำ ตัวรสชาติของแมงกะพรุนจะไม่มีรสชาติอะไรเลยครับมันจะมีกรอบๆแค่นั้น แต่เทคนิคของการทำของชาวบ้านที่นี่เขาคือพอหลังจากเขาลวกมาแล้วเขาจะต้องเอาน้ำแข็งใส่ทันที แปลกครับ ที่นี่นะฮะที่จังหวัดกระบี่จะมีแมงกะพรุนให้กินแค่ช่วงนี้เท่านั้นครับคือช่วงธันวาคมกราคมกุมภาพันธ์เท่านั้นครับ